โอ้มันกัดผม
จันเขตไม่เอาอีกแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยไอ้ไกลได้แล้วว่ะ
สิบกว่าหรือยี่สิบ
ผมยังไม่ได้สักตัวเลย
ผมได้สองตัวแล้วครับ
เนี่ย
ข่าวไป
เป็นไงบ้างครับ
แล้วเขาก็หายไปอีกแล้ว เอานี่แหละ ไอพี่โอ้ไหนฟิวคุณเนี่ยกระโปรงที่หายเลยเนี่ย
โอ้นี่มันฟิวฟิวตรงไหนวะ นี่มันเอาฟิวใช่ไหมเชฟ
ฟิวตรงไหนวะเนี่ย คุณแค่มานั่ง
ได้ฟิวน้องชายก็แค่มานั่งชิวตกกุ้งชิวๆเกินเกิน
คุณนั่งร้านเกมฟิวกูอีกเนี่ย
แล้วเรานั่งทำอะไร
พี่เกียรเล่นน้ำปะ
คุณเกียร์คุณรู้สึกไงบ้าง
ง่วงครับง่วงทำงานโรงแรมกระโปก
เฮ้ยเขาเบ็ดไม่แล้ว
ผมขอเบ็ดหน่อยครับ ขอเบ็ดหน่อยครับ
เสี่ยวเสี่ยวเฮียเสี่ยวเสี่ยว นี่ครับปรมาจารย์
นิดเดียวเนี่ย
ใส่ลงไปเกี่ยวแค่ตรงเนี้ย เสียบแค่ตัว
อี
มันคืออะไรวะ
มันคือ
เนื้อ แล้วก็โยนลงไปเหรอ เดี๋ยวรอพี่โยนดีกว่า
เออพี่เกด ตอนนี้ครับเราก็จะใส่เหยื่อ ไม่อยากกลับเลยเนี่ย ใส่เล็กไปป่าวะเนี่ย
โอ้ได้แล้วนะครับ
แล้วเราก็วางเบ็ดลงไป
นี่ สุดครับ
วันนี้เอายี่สิบตัวครับ แม่งเหมือนคนว่างเลยเฮีย
ว่างจัดด้วย กูทำอะไรอยู่เนี่ย
ตอนนี้เราอยู่กับพวกเซียน ทั้งสามคนที่เคยมาตกก่อนเรา
ดูดูเขาเขาเขียนอยู่ในกล้องไอ้สองตัวแล้ว
ใช่พี่คนนั้นเหรอ กูใส่เหยื่อน้อยไป มันคืออะไร
พี่อมดึงนี่
ของใครอ่ะ
ลองดูนี่มีไหม
ผมเหรอ
โอ้ขี้เกียจทำง่ายจังเลย
โอ้พี่เกดแม่งได้เฉย
ไม่ได้แล้วหนักๆเนี่ย
เอ้ยยังกูหลุดไอสัตว์
เฮ้ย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 พี่มันจะขาดไหมอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮียเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแป๊บเดียวแม่งได้ว่ะไอสัตว์
เฮ้ยเทพว่ะ
พี่เขียนแม่งได้ตัวหนึ่งแล้วไอ้เหี้ย
พี่ออกไงอ่ะ
กันไกลป่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ที่แม่งเทพว่ะมองไปก็รู้เลย คุณโอมก็กดได้นะ โคตรเทพอ่ะโคตรเทพอ่ะ
เฮ้ยเคสแม่งได้ตัวหนึ่งอ่ะจานเขตก็ได้อะ
อุ้ยอันนี้ยังใช้ได้ต่อใช่ไหมเนี่ย ไหน เหี้ย
ทำไมกูไม่ได้เหมือนเขาวะ
เฮ้ยดีก็ได้
กูใส่เหยื่อน้อยเกินไปเหรอ
นี่ผมจะใช้แผนการเหยื่อมือสองแล้วกัน ว้าวมากเลยตอนดึงขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ย
รู้สึกไงบ้างครับที่แป๊บเดียวได้กุ้ง
ไม่รู้อยู่ดีมันก็มันตอดเบ็ดนะ รู้สึกว้าวนะ ที่ได้พี่ก็แบบดึงกระชากอะ
นี่มันงานคนว่าง
พี่โอมดึงมาหนักไหมหนักไหม
ไม่มีความหนักเหี้ยอะไรเลย ดึงต้องดึงปุ๊บเลยเหรอ ผมไม่รู้อ่ะ
ใช้ได้
เอ้ยโอ้เหี้ยไม่ได้ ผมยังไม่ได้เลย
ก็น่าสนุกดีนะถ้ามันได้
ได้เรื่อยๆ
เราขึ้นมา
คุณเหยื่อใหญ่กว่าผมอีก
A few moments later.
โอ้เหี้ยไอหานี่ได้อีกแล้ว ไอเหี้ยมึงนั่งแป๊บเดียวมึงได้สองตัวไอสัตว์
ตัวโคตรใหญ่ เทพเทพ แล้วก็ตัดเอายังไงนะพี่โชว์ใหม่หน่อยผมลืมนะ โอ้มันกัดผม อ๋อจับขา
เฮ้ยจานไกด์คุณนนท์ลูกศิษย์ กูยังไม่ได้สักตัวเลย
อ๋อแล้วก็ดึงออก
อะไรกันเนี่ย ตอนนี้เวลาก็ผ่านไปประมาณ กี่นาทีวะ
ประมาณ สิบกว่าหรือยี่สิบนี่แหละ
ผมยังไม่ได้สักตัวเลย
ผมได้สองตัวแล้วครับ
อู้เขาได้อีกแล้ว
อุ้ย สองรอบสองตัวแล้ว
ผมยังไม่ได้สักตัวเลย
เปลี่ยนเหยื่อดูพี่โอม
พี่เปลี่ยนแล้วเมื่อกี้ เหยื่อพี่ เอ้ยนี่มันเทพไก
อุ้ยเทพอ่ะ
ไอ้เฮียได้สองคนเลยไอ้เฮีย
เอ้าหลุดหลุดต่อหน้าต่อตาเลย
เอ้าหลุดไอ้สัส แต่พี่เขตได้ว่ะ
โอ้หลุดต่อหน้าต่อตาเลย
กูได้เป็นสิบแล้วไอ้เฮีย ยังไม่ได้เลยเฮีย
โอ้พี่ไกด์
ไม่นะเมื่อกี้เหยื่อผมหลุดไปแล้ว
สถานการณ์เป็นไงบ้างครับ
สถานการณ์ตอนนี้เฮ้ยจมแล้ว
พี่โอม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  กลับกล้องเลยโอ้
โอ้กูดึงเร็วแล้วนะเพื่อน กูไม่เข้าใจว่ะ โอ้เขาได้อีกแล้วอ่ะ กูยังไม่ได้สักตัวเลย
มันสนุกนะเว้ยตอนเราได้กุ้ง
แค่สนุกมาก
ตอนได้กุ้งตอนรอไม่สนุกเลยวะ
ตอนนี้ผมก็ ยังไม่ได้สักตัวเลย แม่งเลย เฮ้ยใครได้วะ ไอ้เหี้ยไอ้ไก่ได้แล้วว่ะ ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้เลย โอ้ ไม่มีความยุติธรรม
เฮ้ย พี่เกียรติได้กี่ตัวแล้ว
พี่เขียนแม่งได้สามตัวแล้วไอ้เหี้ย
อ้าวอ้าวหายไปแล้ว
โอ้หลุดไอ้เหี้ยหลุดโอ้ หลุดสามรอบ โอ้
กุ้งมันอิ่มแล้วหรือเปล่า
ทุนผมแม่งกระโปกอ่ะ ผมแม่งตกกากจัด
ไม่ มันไม่มีกุ้งแล้ว กุ้งหมดบ่อแล้ว
ไม่รู้ว่าผมจะได้กินกุ้งไหมทุกคน ทุนผมมันจมแค่สามครั้งแล้วก็ ไม่ได้สักครั้งเลยครับ
ไปโยนโยนไปตรงนั้น
เดี๋ยวมันก็ว่ายมา
เราเราโยนไปตรงนั้นได้ไหม
เห็นไหมเขาปล่อยมาแล้ว
ติดติดแล้วน่ะติดแล้วน่ะ
มันต้องติดของกูบ้างแหละผมว่าอาหารผมแม่งเขาเบื่อแน่เลย
มันเปื่อยนานแล้วหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ แม่งไม่ใช่
หมดแล้วของผมแล้วตอนหมดใหญ่
ยี่สิบกว่านาทีฮะ
ผมแล้วตอนหมกใหญ่อะ
ไกด์ได้กี่ตัวแล้ววะ ไกด์นู่นน่ะ ได้กี่ตัวละ เฮ้ยผมก็ดูแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
โอ้โห
ควยเหอะ เบ็ดกูแม่งเป็นที่อะไรวะ
ไม่ไม่ไม่อยู่ที่เบ็ด
<laughs> มันอยู่ที่คน ผมก็ตุกแล้วนะ
ผมเปลี่ยนเหยื่อ
ฮะ
ได้นะ
เออผมไม่รู้อ่ะโอเคโอเค ต้นเกมปลายเกมผมก็ไม่ได้สักตัวไอ้เหี้ยพี่เขตได้แล้วเปล่า โอ้ยไก่ไอ้เหี้ยไอ้ไก่ได้สองตัวแล้ว
กุ้งที่เราลงมาเมื่อกี้แน่
โอ้กูยังไม่ได้สักตัวเลย
สิ้นหวังว่ะ
ผมต่างหากที่คนสิ้นหวัง
มาแล้ว
โอ้ไอ้ไก่แม่งได้อีกแล้วไอ้เหี้ย
โอ้มหาเทพ
กูแม่งหลุดไปสี่ห้าตัวแล้ว กูมาถ่าย ยูทูบไปเฉยเว้ยเอาคอนเทนต์เอาคอนเทนต์ เดี๋ยวมันก็จม คนเริ่มมาแล้ว โอ้ จมแล้ว จมแล้วจมแล้ว
ฮึบเอ้ยโอ้
โอ้ทำไมมันหลุดอ่ะเฮีย กูก็ช่างเลยนะไอ้สัส
เป็นอย่างนี้ใช่ไหมถ้ามึง ตุ้ม
โอ้ ผมทำหลุดไปประมาณสี่ตัว ดึงจึ๊กไปเลยใช่ไหม โอ้เฮีย ไอ้เฮีย
กระตุก
นี่ไงได้แล้ว โอ้เฮียกูได้สักทีไอ้สัตว์ ที่สุดผมก็ได้แล้วทุกคน ก็ เฮ้ย
ใช้ได้อีกแล้ว
ไกด์ไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
พี่แกได้กี่ตัวแล้วนะ
ไกด์ได้สามแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ใช่ห้าแล้วเหรอ
ผมกำลังจม
เฮ้ยเฮ้ยอู้พ่อหลุดแล้วอ่ะ
โอเคเฮีย โอ้ได้สองตัว
หมุนหมุนเขาหลุดแล้ว
โอ้หลุดแล้วเหรอ
ยังไม่ดึงเลยหลุดแล้ว
จบสิ้นจัด โอ้ ผมได้สองตัวแล้วครับคุณเคฟ
ผมก็ได้สองตัวเหมือนกัน สิ้นหวัง
ตอนนี้เรากำลังจะเก็บบทบ่อ
โอ้แม่งหมดแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย
ใครจมอ่ะเมื่อกี้ผมไม่เขียดเหรอ ได้ไง โอ้โหนี่มันเหยื่อของเราแล้วเหลือนิดเดียว เฮ้ย
โอ้หลุด
ราติการ ไกด์แม่งเอาอีกแล้วอ่ะ ไกด์แม่งเซียนจัด
กี่ตัวแล้วเนี่ย
สถานการณ์ของผมตอนนี้คือตามเพื่อนแทบจะไม่ทันแล้วครับ วันนี้เอายี่สิบตัวครับ โอ้ไม่นะเมื่อกี้ผม ไม่ได้
ลองใช้สูตรผมนะพี่ ลองใช้กับการของของมัน เออเนี่ย
ได้อีกแล้วอ่ะ ตัวที่สามละ
เอ้ยอย่าหลุดนะ
<coughs>
มันอยู่นอกดีกว่าลูกพ่อไม่อยากให้หลุดเลย
เฮ้ย จันเขตไม่เอาอีกแล้วอ่ะ
พี่เขียนกี่ตัวแล้ว ห้าหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ไม่เขาได้กันอีกแล้ว พี่เขตได้อีกแล้วครับทุกคน
ออกตรงใกล้ๆเหมือนเดิมนี่แหละ
คุยไม่ได้
ไม่ออกเลยอ่ะมันกินกัน
เออ
ต้องเอาไว้ใกล้ๆค่อยมอง
คู่แข่งเยอะเต็มไปหมด
กัดกุ้งนะ เอาเนื้อตอนใหญ่ๆใส่ดู
โอ้แม่งได้อีกแล้วเฮีย เราล่ะ
ยังไม่ได้เลยยังอยู่เหมือนเดิมเลยเนี่ยสามตัว
ผมสองตัว กุ้งตัวละร้อยอ่ะ เฮ้ย
ใจเฉย
ของคุณยังไม่จมเลย
โอ้ดูดิผมเหยียบอะไรอ่ะ ผีผมฟาดไปฝั่งตรงข้ามนะครับ
มีแต่เหล่าเซียน
ที่เป็นผี
A few moments later.
แม่ทำไมไม่ว่า
เวลาผ่านไปแสนนาน ในที่สุดเขาก็ได้มันมา
โอ้ เหนื่อยจังเลย
ผมก็ หลุดไปสองสองรอบแล้ว โอ้ได้อีกแล้วเฮียก็หลุดไปรอบหนึ่ง อะไรวะ โอ้ ตอนนี้จะสองชั่วโมงแล้วครับ สองตัวครับตกตัวละร้อย โอ้
ยี่สิบแปด
ดูครับป้าแกล่อสามคันสามตัวครับ
เออสามพันคนเดียวเลยอ่ะ
อันนี้คันเดียวยังไม่ออกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโยม
โอ้ ไม่เป็นไรครับ
ไม่ครับไม่มีตังค์
มีแต่เหล่าเซียนครับแต่ผมไม่ใช่เซียนละ ตอนนี้สิ่งที่ผมเสียไปมันผมเอาเงินไปลงบาคาร่าครับแล้วก็เสียไปแต่มันไม่สูญเปล่า
เราสิ้นหวังนะครับผมได้แค่หกตัวเอง
หมูไอสัตว์ไม่ได้
สองร้อย สองร้อยให้น้อยจัง ผมได้หกตัวจริงๆนะ
โอ้ไม่ได้สองตัว ป้าแกเทพจัด ได้อีกแล้ว จะหมดเวลาแล้วครับเหลืออีกยี่สิบนาที ได้สองตัว สองชั่วโมงชั่วโมงละตัวนะเฉลี่ย <laughs> อ๋อพี่จีได้อีกแล้ว
เกือบตกใจแล้ว
ส่วนผมมันเหรอว่าวไปอีกแล้ว
ปองนะคะปิงปองเบอร์ละยี่สิบบาทค่ะ
โอ้สุดเขต ได้อีกแล้ว
ได้ยำแมงกะพรุนหนึ่งเสิร์ฟบวกเบียร์หนึ่งขวดนะคะ เบอร์ละยี่สิบบาทค่ะ
แล้วผม
มีใครสนใจเลขไหนไหมคะ ของพี่บอลนะคะ
ไม่ได้สักตัวเลยเออได้สองตัวเฮีย สองตัว ได้กี่ตัวครับ
หกตัวครับ
สองตัวครับ
ตัวละร้อย
พี่บอลคะรับเป็นเบียร์อะไรอะคะ
แพงมากเลยกุ้ง
พี่คะ มีเบียร์ช้างลีโอ
โอ้
มันไม่มีครั้งที่พวกเราปลอดภัย ไม่เกี่ยวนะเดี๋ยวเอง ที่ไหนอ่ะ
พี่เขตได้กี่ตัว
ทำงานเป็นอาทิตย์เลยเนี่ยยังมาตกได้
กู
ฮะ
ทำงานวันนี้มาตกอะได้เท่าไหร่
ผมลามา
สี่เหรอ
ผมลาลาโอมาสามชั่วโมงอ่ะ
ได้กี่ตัว
หกมั้ง
ไกลได้เท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนห้ามั้ง
พี่เขตได้เท่าไหร่
เขียนได้เยอะจัดอ่ะ
ไม่รู้
เขียนได้คนเยอะอ่ะ
เจ็ดเจ็ดตัวอยู่มั้ง
คนคนอื่นเขาไม่รู้เฮียกูนับได้อะ
พี่เกียรติมากับดวง
เฮ้ยกูก็มีดวงแต่กูไม่มีฝีมือ
ไม่เป็นไร
รวมไปแล้วสามก้านะ
ไม่เป็นไรผมจำของผมได้อยู่
ตะกร้านี้มีสองอันเองอะ
อันนี้รวมใส่ไปด้วยนะ
ใช่
ไม่แบ่งกันนะ
ใช่ครับ
ใช่มันมีสองตัวเอง
มันมีสองตัวเอง
เหมือนว่ามันเหลือตัวเดียว
เออ ตัวเล็กด้วยเฮีย
แล้วแบ่งครึ่งเนี่ยเราขาดทุนจัดแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรผมสายบุญ
โอ้ย
เอ้ย
ไม่โอ้ไม่มีสิทธิ์พูดคำนี้นะสายบุญ
ผมสายบุญ
โอ้ดูผมมากฝั่งนู้นอะท่วมท่วมตะกร้า
เอออีกสิบอ่ะ
เอ้ยนี่ไงหมาเห่าอ่ะ
โอเคนำไปเลยนะ
ที่ร้านนั้นใช่ไหม
มี
รวมไหมรวมทำ
คนที่ดวงดีที่สุด
ข้าวมันกินได้ไหมเนี่ย
เอาอันนี้เป็นกับแล้วก็สั่งสั่งข้าวอ่ะ
กูสั่งวันนั้นวันนั้นกูสั่งเรามากูกินกับกุ้งไง กุ้งกระเทียมอ่ะ ใส่บ้าน
นี่พี่โอมสายบุญ
โอมสายบุญครับ
สองร้อยให้น้อยจัง
อ๋อกับสลัดผัก
ไปเลยพี่ตัง
ทูเกเตอร์
ไม่เคยรู้ว่าที่ร้านมาเห่าหรอ
ใช่มันคือร้านหมาเห่าเว้ย นี่คือเหล่าเซียนครับ ผมไม่ใช่เซียนอีกต่อไป
แล้วคุณมันโกกเลย
ผมแค่วัยรุ่นคอนเทนต์ เฮ้ยผมสเต็ปออกจากเทพไม่ได้สักตัวได้สองตัว เหมือนลงบาเสียปุ๊บแล้วก็สิ่งตอบแทนเว็บเว็บคืนมาให้ แบบคืนยอดเสียเฮีย
ไหนมันเขียนตรงไหนว่าทูจิตเตอร์อ๋อนี่ไงทูจิตเตอร์
ใช่
แฮปปี้ทูจิตเตอร์
มีบุก แบบชอบกินปลาร้า
ตัวไหน
เอาไม่เอาปลาเค็ม
อะไรนะ
เก้าตัวครับ
เป็นปลา
โอ้แม่งกูได้สอง
ข้าวนั้น
กองทัพกุ้งที่มีกุ้งผมอยู่ในนั้นด้วย
นายส่วนเนี่ย เอาหมูสับแล้วกัน เอา
มีหมูกรอบไหมอ่ะ
ปลาคาบูเนื้อหมู มีกรอบเอา
เอาข้าวหมูกรอบไหม
กระดาวะ
เอา
สองนะแก
เป็นสอง
สามอ่ะเป็นสามรวมอ่ะ ใช่เปล่าไม่รู้เดี๋ยวกูสั่งแยกเลย
พ่อลืมเหรอ
ตัวข้าวผัดกุ้ง ห้องน้ำอยู่ไหน
อยู่ข้างใน
พาไปเลยดิ
ดอกเกย์ทั้งหลาย
นี่มีแต่เกย์ครับทุกคนเป็นเกย์หมด
เด็กเกย์
ไม่กี่อะไรอ่ะ
นี่เลย
นี่คือเอ่อสปอนเซอร์คุณเขียนหรือเปล่าครับ
ว่ากินดีจังเลย
เออว่าอยู่แม่งได้ตั้งเก้าตัวทุกคนใส่หัวเชื้อกันใช่ไหมเนี่ย
ผมใส่คนเดียว
พวกโกงไงพวก
พวกที่อ่ะ
พวกอะไรโกงพวก
พวกที่อ่ะ
อะไรนะ
พวกอะไรโกงพวกอะไรไม่ปั่นนะ เอา ครับกุ้งกระเทียมครับผมครับ
แล้วเขาก็
แต่นึกว่าเชฟสั่งเสียง
นี่เชฟสั่ง
กูหันครอบเลย
เสียงเชฟตักจัด
ตัวช่วยของผม
เสียงไม่แบบไม่อะไรน้ำยาพ่นปากอ่ะ
ในการตก
คืออะไร
หัวเชื้อตกกุ้งครับ
อ๋อ
เอาละพี่
นี่ฉีดตอนไหนไม่
ถ้า ผมมาฉีดแล้วก็อยู่ที่
อันนี้อันนี้ลงทุนมาเลยใช่ไหมเนี่ยหัวเชื้อตะกุ้ง
แต่ มีสองขวดแล้วผมเพิ่งใช้ไปสามขีด
เอาฉีดรักแร้
ต่อให้ผมมีหัวเชื้อไป
เหม็นครับอย่าอย่าไปดม
ผมก็ ผมก็ดึงไม่ได้
กินนั้นเหมือนอะไร
เหมือนขี้อ่ะ
มาพี่ไกด์มาพี่ไกด์มามา
แรงเหมือน
ลอง
มาพี่ไกด์
ที่กุ้งมันซาว
ฉีดเลยฉีดใส่ทิชชู่แล้วก็ดมอ่ะ
พี่ไกด์เล่นตัวอะไรเหรอ
พอเรียนเมื่อไหร่
โอ้โทรศัพท์ผมเล่นไม่ได้
เกมเลยนะ
ฟอร์เรนจอผมบัง
นี่กลิ่น
กินแบบคาวๆ
มาฟอร์เรนก็ได้พี่ไกด์
เออ
มันเออกิน
ไม่มือหนัก
มันไม่หอมเหมือนนมแมวเหรอที่เขาใส่อาหารปลา
ไม่เหมือน ฟอร์เรนก็ได้เอาต่อที่พี่ถนัด
คาวๆต้องคาวๆ
นะฮะต่อให้กูอีก
นี่มันเซียนกุ้งนี่หว่า <coughs> ต่อให้
โอ้เขา
ผมจะไปชื่อไปต่อร้าน
ฟอร์เรนน่ะ ผมสู้เขาไม่ได้หรอก
เหมือน
เดี๋ยวผมจะเล่นด้วย
เหมาะกับการลงทุนมากครับเพราะว่าผม
เอาตัวอะไรอ่ะ
ไม่มีตัว
วัดไม่รู้
โอ้ย
เขาเรียกว่าอะไร
พี่ไกด์เล่นฟอร์เรน
ผมไม่เข้าพวกครับทุกคน
พวกเหลือง
ไม่ได้เล่นคือไดมอนด์อยู่
เข้ามาหกสี่แปด
สี่แปด
หนึ่งสี่หก เอาฟอร์เรนก็ได้อะ
พวกไรเหลืองครับพวกไรเหลืองตกกุ้งได้เยอะ
มันเหงา
พูดอะไรไม่ปั่นน้ำ
ผมเหงาครับผมเหงา
ฮะ
อืมจะเล็กได้
ผม ผมมันโบหมานครับ
เรียนบอกพูดอะไรไม่ปั่น
ไกด์แรงยังเลย
เขาผัดกุ้งกัน
อีกตัวหนึ่งก็ได้พี่ไกด์
ตกกุ้งจะได้กินหมู
ก็
พุ่งแบบไหน
กำลังทำให้มึงอยู่พวกไอ้สัตว์
กุ้งยังวิ่งไปแดกกระไดเลย
ไม่เขาฆ่าทีละตัวเขาเป็นนอกน้ำแข็ง
แล้วก็มันน็อกก่อน
เขาไปตกใหม่
ใช่เขาไม่กล้าฆ่า
บาง
เร็วดี
โอเค
เพราะหญิงเรียกเขาว่า
ใช่บอใช่บอ
กินจะหมดแล้วกูยังไม่ได้เลย
วันนั้นข้าวเข้ากล่องไม่พอ พอน้องขึ้นมาเอาเหมือนมีแอบเครื่องกูเล็กน้อย
ก็บอกแล้วว่าจะกินที่ห้องเรา อ่า ตอนนั้นไอ้บุ๊กบุ๊กเกอร์ไอ้อะไรนะเรียกว่าอะไรนะเบคฟาสต์อะไรไม่สุด
ในที่สุดกุ้งก็มาแล้ว
บึ้มเลยรอบนี้
แต่ข้าวผมหมดแล้ว
ผมก็สั่งข้าวเพิ่มสิ
แต่ทุกคนก็หมด
จริงด้วย กุ้งผัดขึ้นช่าย
กุ้งผัดขึ้นช่าย
เอาพี่แกแรงอยู่เลย
กุ้งผัดขึ้นช่ายนะ
หน่อยเหี้ยกูสั่ง
คุณเขตครับคุณรีวิวให้ผมสักชิ้นได้ไหมครับ
แต่ไหนนั่นรีวิวหน่อย
เออจับเหมือนในอันเลย
บางคนว่าแนะนำไปเฮ็ดงานรับจ้างเออ อืม ไปว่าไปเรื่องของผมนะ มันยุ่งกับผมหยังผมได้วางเสีย
นายไกด์
มึงแดกกันมั้งไอ้ที่เขาขึ้นช่ายอ่ะ
อุ้ย
มันนายไกด์
ผมจะใช้ใช้
อ๋อนี่คือกุ้งน้ำพักน้ำแรงนะครับ
ใช้มือแล้ว
คุณมาทำไม
โอมเลยสองตัวเนี้ย ไอ้โอม
นี่ครับ
ใช่แต่มันฉ่ำ
แบบแบบ
แต่ไม่สด
ฉ่ำฉ่ำ กุ้งสดนะครับ
ฉ่ำ เขาผ่าหลังด้วยเหรอ
ใช่
ใช่ใช่
เราต้องผ่าที่ออกนะ
ทำดีไม่เหมือนโฟเมนนะ
ถ่าย
เฮ้ย
ถ่ายขี้ออกหมดแล้วครับ
ผมเป็นใส่ยันขี้อ่ะ
โฟเมนใส่หมด
น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
ว้าวว้าวว้าว
วันนั้นไงคนหาไอ้แม่งพูดให้ฟังอะไรวะหมูสะเต๊ะสัตว์พิษคิ้วแม่งเลย
โคตรดีอ่ะ
นี่ครับ
คนหา
อื้อหือ
พี่ไกด์เรากินเรากินกันเถอะ
เป็นไงบ้างครับ
กูคิดว่าไง
อีกา
อีกามัวขนาด อีกาอีกามัวขนาด
อีกาโมขนาด
นี่จะเอามาคน
เชี่ยนี่มันกุ้งอะไรกันเนี่ยกุ้งที่ผมตกตัวนี้เนี่ยเลยตัวนี้ที่จอยเนี่ย
เอ้ยใช่รสปะนาวเลยสูตรปะนาวป่ะหรือว่าโอ้อร่อยกว่าเยอะ อร่อยกว่าเยอะ
ไปไปเยอะ
ของปะนาวอร่อยกว่าเยอะ เขาอร่อย คือถ้าเกิดพี่ทำอร่อยกว่า
หากงหากินกุ้งกันเถอะทุกคน
ใช่
โอ้หากงหากิน
ทำอะไรนะเชฟ
ผมกำลังเอามันกุ้ง
ปกติพี่เกียรดูดหัวปะ
ใส่กับข้าวครับ
ลองใส่ลองซอยดิครับ
ดูดหัวแล้ว พี่ไม่ค่อยดูดหัวนะ
อื ม
อ่ะ
เออพี่ดูดเม็ดอย่างเงี้ย
ใครดูดให้ อ๋อมีคนดูดให้
อืมหวานเจี๊ยบ
อืม โอ้
เขาไม่ค่อยดูดนะเขาดูดไม่ปกติ
ไอโอมคุณยูแม่
กุ้งสองตัวเขา
โอ้นายโอมคุณยูแม่ครับ สู่ราคาบ่ไหว
กุ้งสดนี่สีไม่สวย คุณนึกถึงไงอ่านไปเยอะที่มันกินหมูกระทะมันหยิบผักบุ้ง
อืม อืมยอดเลย